ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ ມື້ນີ້ອັນ น้อยสายน้ำเซสิพาทุกคนเนาะไปหลิ้นป่า ไปเลาะชมเบิ่งธรรมชาติเล็กๆน้อยๆเนาะ ถือว่า พี่น้องบ้านโพนเหล็กเฮาเขาเจ้าพากันไปหาของป่า ไปหลิ้นก็แม่น ไปเที่ยวก็แม่นเนาะ ถือว่าทีมงานเราเดินทางไปก่อนแล้วออกบ่ทันเขาเนาะ ข้าน้อยเดินทางนำหลังเขา อ่ะ ไปไปสิพาไปเบิ่งบาดนี้ ไปเลย
ໄປ ບັດນີ້ ອັນຊິພາທຸกคนไปชมเบิ่งว่าธรรมชาติอันนี้เป็นป่ากะสะหรือว่าป่าไผ่เนาะ
หลายท้องถิ่นก็ฮ้องบ่คือกัน และอันนี้เป็นหินภู ภูผาภูเขาเป็นภูหินปูนเนาะ เราสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันเขาเจ้ากินข้าวป่าจักหน่อยฮอดพี่น้อง จักหน่อยฮอดเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าพากันมาเลาะกินข้าวป่า เขาเจ้าต้องพากันเลาะไปหลิ้นไปเที่ยวตามป่าแบบสัมผัสกับธรรมชาตินี่ คือต้นไม้ต้นตอกใหญ่พวกนั้นภูเขา ภูเขาสูงชันให้พุ่นละพุ่นพุ่นพุ่นสิซูมกล้องมาให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อนี่ นี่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 แม่นเบิดละเนาะ เป็นภูผาป่าเขา โอ้ย อุดมสมบูรณ์เนาะ อยู่ในความเป็นธรรมชาติสูงสูงเด้ อันนี้เป็นน้ำปง น้ำปงที่เขาเจ้าเนาะทำมาหากิน ใส่เบ็ดใส่มองอยู่แบบธรรมชาติได้ ทางนั้นเป็นภูเขาสูงสูง ว่าธรรมชาติยังคงตัวอยู่คือเก่า จะเอ เอาบัดนี้มาฮอดทีมงานเฮาแล้วได้ทุกคน ถือว่ามาบ่ทันกับเจ้าเนาะ ถือว่าไปเบิ่งสุเพิ่นซุ่มแซวกันหยังโซเล่กัน ตามภาษาไทบ้านไทเฮาเนาะ วิถีชาวบ้านตามภาษาคนบ้านนอกบ้านนาไทเฮานี่แหละเนาะ ถือว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอันเฮ็ดกินหยัง เพิ่นสิกินข้าวกับหยังเนาะ บ่ฮู้เพราะว่ามานำหลังมาช้าหน่อยหนึ่งเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปอันแรกเนาะที่ถ่ายชีวิตการเป็นอยู่ของ
ชาวบ้านนอกไทเฮาเนาะ ชนเผ่าผู้ไทย
ธรรมชาติโอ้อุดมสมบูรณ์ งามหลาย งามหลาย
ตอนเช้าตามมันมา เพื่อเป็นน้องเงาแต่ละคนมันเงาเงาไม้ตกตา
ข้างล่างข้างล่างเงาเงาอีสมุน
มันก็บ่ดับเนาะสำนักเนาะ
มันอยู่เสียกับเวน
โอ้บืดแล้วมันอยู่ฉลามฉลี
ละมือล่ะ จุ่มมือหกไหน คือกับอันนั้นเอาคนคนนั่นล่ะ
ธรรมชาติสุดยอดเลยธรรมชาติ
ได้แต่เคิงหนึ่งชูตายแล้วบ่เบิ่งมือ
รถกับบ่มีจักรกับบ่มีไร
รถจักรใช้รถจักรเพิ่นเด้
สองสามคนกับลูกไส้เนาะ
พระไปว่าบ่โคล่ะ
เด้อคนตาทหารบกงอกอยู่เนี่ยเขาบ่ฮอดเพิ่นน่ะ
ว่าคนอยู่บ่ฮอดมันก็จม
กินข้าวป่า กินข้าวป่า
พ่อก็ไปไปไป
กูตายเด้ออย่าให้กูตายเด้อจื้อไว้
เราบ่กินเย็นนะผม หมูเราบ่ไปนะกัน หมูแพ้
ไปก็มันบ่ได้บุญ
อ้าว พี่น้องบ้านเฮาบัดนี้ หลังจากไปชมป่าไปเบิ่งไปเห็นเล็กๆน้อยๆเนาะ ถือว่าพี่น้องบ้านเฮากินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะ ถือว่าเขาเจ้าก็ม่วนได้ไปเล่นป่าเนาะ ลมกันซุ่มแซวตามภาษาไทยบ้านนอกเนาะ ฝากด้วยนะพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเนาะ ติดตามช่อง noy saiynamse พาเที่ยวเนาะ ถือว่าสิเอาค้นหาเรื่องราวกิจกรรมต่างๆ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นกัน อ้าว บ๊ายบาย โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย